สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะกับ เอฟ ซี นะครับ เปิดคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับกับเพิ่นบอกว่าพี่ Winya ไปเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นยังระบายน้ำอยู่บ่เพิ่นยังเปิดสปินเวย์อยู่บ่แล้วน้ำอยู่เขื่อนเป็นจังไดหลายบ่ซั่นนะครับเพิ่นว่าเนาะกับ Winya ก็จัดอ่าให้นะครับเนาะก็ก็โอเคนะครับมื้อนี้ Winya ก็แล้วจากให้จากหน้านะครับ ไปใส่ปุ๋ยเขายังแล้วๆนะครับ Winya ก็เลยสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เขื่อนนะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งครับเนาะ Winya อยู่สะพานนี่แหละครับอยู่สะพานนะสะพานตรงข้ามไปเรือนอาหารนี่แหละถ้าพี่น้องที่ตามคลิป Winya สิฮู้เนาะเพิ่นมาสปินเวย์อยู่พุ่นเขื่อนตัวเขื่อนอยู่พุ่นมองสปินเวย์อยู่พุ่นนะครับสีช่องลดลงหลายแล้วครับน้ำลดลงหลายอีหลีนะครับนะเบิ่งกันน้ำเห็นปะกันน้ำลงหลายเลยสี่เมตรห้าเมตรพุ่นละครับลดลงนะครับเนาะไปติดตามมึงนะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่า เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเรื่องน้ำนะครับเนาะก็ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นขอมานะครับเนาะอยากเห็นก็ก็สิพาไปเบิ่งนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ผู้ใดล่ะครับหลายๆท่าน เอฟ ซี หลายท่านนะครับ Winya อยู่นี่แหละก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาเที่ยวถ่ายรูปอยู่นี่นะครับ แต่เพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นมาถ่ายเพิ่นก็สิมาถ่ายเก็บภาพไว้นะครับ มาเบิ่งนะครับเนาะแต่ Winya ก็มาดูอยู่บ้าน Winya ใกล้ๆอยู่นี่แหละติดกันนี่แหละนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศเย็นดีๆครับบรรยากาศเย็นดีๆนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้มันยังหน้าหนาวอยู่นะครับนะกลับไปเบิ่งว่า คือ เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้นะครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลายบ่พี่น้องสังเกตบ่ขาวๆไอ้ที่ขาวๆลงไปนั่นคือคือกันน้ำที่น้ำขึ้นช่วงช่วงน้ำถูกแห้งๆนะครับน้ำขึ้นแห้งๆเห็นบ่สิมีการกันประมาณสามเมตรได้บ่ครับเนาะความสูงขึ้นมาเนาะแล้วก็เนี่ยข้างข้างหน้าเขื่อนนี่ก็ขาวจะภาคอยู่แปลกที่เนาะน้ำขึ้นฮอดไซสิสีขาวฮอดหันพี่น้องเนาะแปลกที่นี่เนาะอ่ะวิญญาสิย่างไปเบิ่งนะครับเนาะย่างไปเบิ่งมองเอ่อหน้าเขื่อนนะครับหน้าเขื่อนหลังเขื่อนให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะครับ ว่าเพิ่นอยากเห็นเนาะก็ขอบคุณเพิ่นนะครับเพิ่นอ่าเป็น เอฟ ซี Winya แล้วก็ติดตามมาตลอดว่าซั่นว่าแล้วก็อยากไปเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ให้แหน่ครับซั่นว่าเนาะครับ Winya ก็ก็พร้อมนะครับพร้อมสิมาพา เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับเนาะพอ Winya ก็คันบ่มี เอฟ ซี Winya สิเฮ็ดคลิปออกไปให้ผู้ใดเบิ่งล่ะครับเนาะบ่อนหัน เอฟ ซี Winya บ่มีแม่นบ่ เอฟ ซี อยากเฮ็ดหยังอยากเบิ่งหยังก็ลองลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ Winya สิมีโอกาสสิไปอำเภอ อำเภอนาคำเนาะ ขอนแก่นเฮานี่แหละครับเพิ่นอยากเห็นนะครับเพิ่น เพิ่นอยู่อำเภอนาคำมันว่า เพิ่นเพิ่นอยากเห็นอำเภออำเภอนาคำว่าซั่นว่า อยู่พุ่นเนี่ยครับทางภูเวียงพุ่นเด้พู้นตรงข้ามกันพี่น้อง ข้ามเขื่อนไปทางภูเวียงพุ่นล่ะ ครับมื้อนี้ Winya ก็สิ มีเวลาเด้อครับเด้อ Winya สิสิไปเบิ่งให้นะครับเนาะ สิไปเบิ่งให้นะครับเนาะ ครับน้ำลดลงหลายแล้วครับหลายหลายอีหลีหลายแล้วหลายแห้งแล้ว เอ้น้ำลดหลายปานนี้แหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์ จังบางแสนสองพัทยาสองจังซี่ เนาะเป็นจังใดแน่เนาะเนาะบ่แน่เด้อครับ Winya อาจสิพา เอฟ ซี ไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่าแหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์ ตรงหน้าเขื่อนเป็นจังใดแน่นะครับเนาะไป ไปเบิ่งไปเบิ่งเขื่อนกันนะครับเนาะ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี Winya กับผมสิบ่เอ่ยชื่อเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่า อ่า การเพิ่นสิสงวนสิทธิ์อะไรนะครับเนาะเดี๋ยวให้ฮู้ Winya ฮู้นะครับว่าเป็นชื่อเพิ่นจังไดนะครับมีชื่อเพิ่นเบิดนั่นล่ะ แต่เพิ่นว่าอยาก ให้พี่ Winya ไปเบิ่งเขื่อนให้แหน่ไปเบิ่งน้ำเขื่อนให้แหน่ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งแปดสองจุดศูนย์นั่นน่ะ ลดลงไปแล้วครับเลยเลยแล้ว เลยจนว่า จะสิซูมไปเบิ่งกันนะพี่น้อง เห็นปะนะครับ ตรงนั้นแหละเห็นไหมพี่น้อง ไอ้ขาวๆที่เห็นโผล่มาหน่อยหนึ่งก็เป็นป้าย ป้าย อ่า อ่าป้ายอ่าบอกบอกนะครับอีกอีกหม่องหนึ่งคือกันคือกันเนาะ บ่ทันได้ฮอดอยู่ฮอดตรงนั้นเนาะ ครับน้ำใสจึ้งครับเป็นตาเที่ยวอยู่นะครับนะ อ่ากับบรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งพี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวกำลัง นะนักท่องเที่ยวแต่ว่าภูเขาบ่เขียวเด้อครับเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อนมันมันเข้าหน้าหนาวหน้าหนาวก็สิแล้งเห็นบ่ประชาชนเพิ่นมาหลายเด้เห็นบ่ เพิ่นก็ย่างมาเที่ยวคือเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของภาคอีสานก็ขึ้นชื่อเลยครับ แล้วเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งของเมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็ อ่า แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีสวนอาหาร สวยๆงามๆนะครับแล้วก็ ที่นั่งทานอาหารแซ่บๆสิก็หลายนะครับที่พักที่หยังก็หลายนะครับเนาะ ย่าอยู่ดีมีแห้งสิไปเก็บภาพเหล่านั้นมาให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ จังร้านอาหารหม่องไหนแน่เปิดไหมนะครับเปิดไหม หรือว่าร้านอาหารเปิดเก่าอยู่แล้วเป็นได้สิไปซิมอาหารพี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อ ให้ เอฟ ซี ฮู้นำถ้าผู้มาเที่ยวก็สิได้ฮู้นำนะครับนะว่า สถานที่ท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์มี เยอะแล้วแล้วมีอาหารอร่อยๆบ่นะครับเอ้า ครับนี่หลังเขื่อนนะครับเนาะ ท้ายเขื่อนพี่น้อง นี่ท้ายเขื่อนเด้อ เอฟ ซี นะครับเด้อ ปรากฏว่าบ่เปิดนะครับสิบ่เปิดน้ำแล้วนะครับนะบ่ระบายน้ำเนาะ ครับ โอ้ย Winya ปิดแมสเอาแมสออกกันครับพี่น้องเห็นปะ ก็คือ เพิ่นสิเปิดแต่หม่องช่องพุ่นนะฮะหม่องหม่องระบายไฟฟ้าไหมครับอ๋อ หม่องให้ผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่พุ่นนะครับเนาะเห็นปะ อยู่ตรงโน้น เขาจะปล่อยน้ำลงไปเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า จับจ่ายให้ประชาชนใส่นะครับเนาะ นี่ปรากฏว่า บ่เปิดนะครับปรากฏว่าสปินเวย์บ่เปิดนะครับเด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นขอมา กะ แจ้งให้ทราบนะครับเนาะพา เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วล่ะนะครับเนาะ กับพี่น้องก็หายห่วงไปบ่บ่มีนะครับเนาะ บ่บ่ได้เปิดบ่ได้เปิดแล้วนะครับบ่ได้ระบายน้ำแล้วนะครับเนาะ ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวคนมาเที่ยวเนาะเนาะ ไปเบิ่งนาเขื่อนมาครับพี่น้องไปเบิ่งทางนาเขื่อนเนาะ ไปก็มีนักท่องเที่ยวนะมีคนมีต่างชาติพร้อมนะครับมีต่างชาติมานำเนาะ ครับอืมนี่ นี่นาเขื่อน นะครับนาเขื่อนน้ำหลายๆ โอ้น้ำใสดีๆครับปีนี้ สงกรานต์ สิฮอดนี่ก็สงกรานต์ เมษากะพี่น้องมาเที่ยวเนาะร้านร้านอาหารที่ Winya เคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอาปล่อยอาหารปลาปล่อยอาหารนี่หั่นเนาะเอาปลาเนาะ ให้อาหารปลาอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศ อ่า Winya มาตอนนั้นนะครับ ตรงนี้ Winya มามันเห็นเห็นเขาเจ้าแลนปกติ Winya มาเที่ยวตรงนี้เขื่อนนี่สิบ่เคยเห็น จุดนี้แลนเลยครับจุดนี้ แลนทำงานคืออยู่ซื่อๆนะ มามื้อนั้น Winya มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั้นแต่แต่ เอฟ ซี ติดตามเนาะ ติดตามมาดู อ่ามา คอยติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั่นนะ ตัวนี้แลนนะครับเขาเจ้าแลนลุยลุยลุยนะครับเนาะ Winya ก็เสียนนะครับ Winya ก็เสียนอ่ะเดี๋ยวเบิ่งท้ายเขื่อนอีกทีนึงนะครับเนาะเพราะ เอฟ ซี เพิ่นน่ะสิ อ่า จะคู่เพิ่นว่าพี่ Winya น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นยังระบายอยู่บ่นะครับเนาะ ครับปรากฏว่าบ่บ่ได้ระบายนะครับนะ ช่องนั้นก็บ่เปิดนะครับเด้อช่องนั้นก็บ่เปิด ช่องนี้ก็บ่เปิดแสดงว่าเขาเจ้า งดแล้วนะครับเนาะ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ก็ถือว่า เข้าภาวะปกติแล้วเนาะเขาเจ้าสิบ่เปิดแล้วบ่สปริงเวย์เห็นบ่ พุ่นลึกลึกจึงวื้อพี่น้องพูน ตอนเขาเจ้าเปิดนะ จังว่าเปิดความสูงอ่าของของน้ำปานใดสปริงเวย์สูงส่ำใดนะจักเมตรบ่ฮู้นะครับ รู้ว่า แต่ว่าระบายน้ำช่วงนั้น อ่า หนึ่งล้านหนึ่งพันเอ่อ สามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน หรือต่อ นาทีชั่วโมงอย่างนี้แหละครับเนาะ เอ๊ะปรากฏว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ตรงนี้เขาจะบ่ได้ระบายลงไปแล้ว มีทางรถไหมครับพี่น้องสังเกตบ่ มีทางรถลงมาหันนี่ ขึ้นไปหัน เอ๊ะมันไปจังไดพี่น้องมันมีหนทางไปอยู่ที่ใดเนาะ บ่แน่เขาเจ้าอาจสิเป็นรถ สำหรับ อ่าสำหรับขนเครื่องมือ นะครับเครื่องมือสร้างข้ามไปหัน เพื่อไปทำความสะอาดตรงนั้นเนาะครับเนาะคิดว่าเนาะจะเป็นแบบนั้นบ่เนาะครับเนาะเอาติดตามเบิ่งช่องต่อไปนะครับช่องที่สองเด้อนี่ ช่องแรกนั่นนะช่องแรกญี่ปุ่นเนาะนี่ช่องที่สองก็บ่เปิดนะครับเนาะ เอาไปติดตามเบิ่งครับ ช่องที่สอง ครับ นี่บรรยากาศ นะครับเอาเบิ่ง นี่แม่นบ่พี่น้องมันน่าเชื่อเด้อ Winya พา มาเบิ่งมื้อนั้นตัวนี้หมุนลุยลุยไหมครับนะ เจ้าเฮ็ดอีหยังงงเลยตัวนี้เฮ็ดงานเสยไหมครับตัวนี้ป๊าด นะครับเอาเอาไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องไป ดูบรรยากาศชมเขื่อนเนาะ ครับ นี่ครับอีกช่องนึงนะครับเนาะ ก็จะปิดเลยครับปิดช่องสิบ่ให้คนลงเลยเด้ครับนะ คือคือความปลอดภัยนะครับเนาะบ่อยากให้ นี่เห็นบ่ช่องนี้อีกช่องที่สามนะครับ บ่เปิดคือกันนะครับ เอาช่องที่สามก็บ่เปิดนะครับแสดงว่า บอกบอก เอฟ ซี เลยบอกตรงๆเลยภาพรวมนะครับบอกบอกตรงๆในภาพรวม น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ลดลงเยอะแล้วนะครับบ่ได้ระบายน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบเนาะ คือขอให้ เอฟ ซี ทราบที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากไปดูว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์หยุดการระบายน้ำหรือยัง ตกลงหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพิ่นหยุดการระบายน้ำ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เอ้า เสียงหยังทั้ง นะครับ นี่ โอ้โหว่าเสียงหยัง ดังอยู่ข้างในนะครับเนาะ เดี๋ยว นะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะครับก็บ่ฮู้ครับและให้รายละเอียดบ่ได้นะครับเนาะ ครับนี่เบิ่ง ครับผม เบิ่งเบิ่ง นี่ นะครับ นี่นะเขื่อนสิลักษณะแบบนี้พี่น้องเห็นบ่ หน้าเขื่อนจะเป็นน้ำสูงจึงพึ่งเด้ ให้เปรียบเทียบว่าหน้าเขื่อนน้ำสูงกว่า สูงกว่าด้านล่างพี่น้องลองคิดเบิ่ง นะครับว่าแตกต่างกันปานใดเพราะว่าเป็นสิบ สิบเมตรแล้วว่าน้ำพองก็ก็น้ำเขื่อนตรงนี้นะครับเนาะ นะครับทางกันหลายมากเลยเราคิดว่าช่วงน้ำที่ขึ้นหลายๆนะครับ ขึ้นหลายๆนะพี่น้องก็ลองมาขึ้นนะขึ้นหลายๆน้ำที่แตกต่างกันหลายปานใดพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่นะครับเขื่อนเนาะลักษณะเขื่อนกะสี่เด้อ เอฟ ซี เด้อครับเด้อเพอ Winya มามามาติดตามมาแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นขอมา Winya ก็ต้องต้องมามา พาเพิ่นมาเบิ่งนะครับ มาชมนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ก็สิอยากรู้นะครับ เรื่องน้ำเรื่องน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่ว่าเป็นจังไดแน่น้ำน้อยน้ำหลายจำไดแน่ ผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็อยากรู้ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์น่ะลดลงหลายปานใดนะครับ แล้วก็ อ่าหยุดการระบายน้ำยังเนาะเพิ่นว่านะครับก็โอเคครับ คือว่าสปินเวย์นั่น บ่ระบายแล้วนะครับเนาะ นี่หน้าเขื่อน หน้าความยาวของเขื่อนตรงนี้ ยาวเลยครับจักร้อยเมตร Winya กะกะบ่มีข้อมูลเนาะเพิ่นเพิ่นสิมีรายละเอียดอยู่หั่นนะครับเนาะ นี่คือคือช่วงของยาวที่สุดของเขื่อน เนาะครับ คือประวัติของเขื่อนอุบลรัตน์นี่ พี่น้อง ตะกี้บ่แม่นอ่าเป็นเขื่อนพองหนีบเด้ครับนี่ ภูเขาภูเขาลูกเนี่ยมีมาจากเมืองอุดรธานีมาจากพุ่นล่ะครับ ทางหนองบัวลำภูนะมานี่เนาะ มาสุดอยู่ระยะนี้ครับนี่นี่สิมาสุดสุดระยะนี้นี่ ระหว่างภูหน่วยนี้มาจากปูนนี่ครับ มาจากอ่า อุทยานน้ำพองนะครับ มาเนี่ยมันก็มาสุดตรงนี้ ที่มาที่ไปก็คือว่า โบราณเพิ่นเว้าฟังมีหมาบักทอกแปดศอกบ่ทันมื่นตา มันโดดไปหานำหาหาหาเจ้าของนะครับ โดดจากภูหน่วยนี่ข้ามไปทางภูเก่า โดดเนี่ยภูตรงนี้เลยขาดไหมครับ พี่น้องก็เริ่มคิดเบิ่งว่าหมาบักทอกแปดศอกบ่ทันมื่นตาแสดงว่าตัวใหญ่ส่ำใดเนาะแปดศอกแล้วบ่ทันมื่นตาตอนมื่นตาแล้วก็บ่แม่นสิบศอก <laughs> บอกส่วนใหญ่ก็สิพุ่นแหละครับตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องเล่ามานะครับจริงเท็จจังได Winya ก็บ่ฮู้นะครับเนาะเพิ่นว่ามันโดด โดดหาเจ้าของแล่นหาเจ้าของนะ มายันโดดยันนะครับ โดดแห้งหลายคู่หมู่นี้เลยขาดนะครับ ไปเลยเป็นภูสองหน่วย ผมว่าจะเป็นภูหน่วยเดียวกันนะนะครับภูหน่วยเดียวระหว่างมุมนั้นกับมุมนี้แม่นบ่ครับนี่ นี่ มาประจบกันอยู่นี่ตะกี้อาจสิเป็นจังซั่นนะครับเนาะ อาจสิเป็นจังซั่น พ่อมาของมายัน ยันโดดไปไหมโดดไปทางภูเขียวภูเวียงภูเวียงทางพุ่นนะครับเนาะภูเวียงอยู่ทางพุ่นภูเก่าอยู่ทางพุ่นน้องเมืองหนองบัวลำภูอยู่ทางพุ่นนะครับมื้อนี้ เมฆหมอกหลายๆอาจสิบ่ชัดนะครับบ่ชัดแจ้งเลยมื้อนี้ นะครับ ความหนาวนี่หน้าเขื่อนนะครับ นี่สปินเวย์อยู่ตรงนี้นะครับเนาะสปินเวย์อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ครับเนาะสปินเวย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่นะครับเนาะ ครับพี่น้องคันช่วงนี้ก็ ลองมาเที่ยวเบิ่งมีประชาชนมาเที่ยวหลายนะครับ ยังมาเรื่อยๆอยู่แสดงว่า อ่าสถานที่เขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเมืองขอนแก่นนะครับก็น่าเที่ยวอยู่นะครับนะมาเที่ยวเบิ่ง มาแล้ว อาหารก็แซ่บว่าจะว่าเขื่อนอุบลรัตน์มากินปลาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับปลาเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่แหละนะครับเนาะ พุ่นละเขื่อนมันพุ่นละ เห็นบ่พูนเขื่อน ครับยาวความยาวของเขื่อน ว่ามันกิโลกว่านะผมตอนอ่านนะครับนะเนี่ยอันตรายเพิ่นนะห้ามเข้าก็คือคือตรงหลังเขื่อนเนี่ย อาจจะมีประชาชนลงไปนะครับผู้ผู้ผู้ขี้ดื้อเนาะผู้ขี้ดื้อสิลงวงจอแจ้ไปไหมครับเนาะ นะเพิ่นก็สิบ่อยากให้ลงไปนะครับมันอันตราย นะครับ อืมเสียงน้ำหัวเขาเลยครับ เสียงน้ำหัวนะครับเนาะ เนี่ยบริเวณ สะพานน้ำพองพี่น้องลองเบิ่งเบิ่งน้ำพองกับน้ำเขื่อนแตกต่างกันส่ำใด ความสูงต่างระดับกันนะแตกต่างกันมากมายเลยนะครับ แต่ว่าความน้ำพองลึก จึงบึงหอดพุ่นแม่นบ่น้ำเขื่อนสูงขนาดนี้ นะครับช่วงน้ำไม่หลายพี่น้องเป็นตะเบิงเนาะคือสูงโจโกเนาะน้ำสวดโจโกนะครับเนาะ สุดยอดนะครับเนาะ เอาซะนะครับ เอฟ ซี ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นที่ ขอมานะครับขอมาอยากอยาก อยากให้มาติดตามน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แน่นะครับเนาะ ว่าน้ำเป็นจังไดแน่น้ำ ยุบหลายปานใดน้ำเปิดอ่าเขาเพราะว่าปกติไปสิไหมครับเนาะ Winya ก็เลยว่า มาอาสามาให้เพิ่นเนาะครับเนาะ อาสามาให้เพิ่นครับ เอา Winya ก็มีอย่างหลายนะครับก็ คือตามใจ เอฟ ซี นะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเป็น เป็นคนติดตามคลิปเฮาที่เฮ็ดออกไปแล้วเพิ่นอยากไปเที่ยวไสอยากไปเบิ่งหยังก็ Winya ก็ต้องจัดให้นะครับเนาะเพราะว่า ผมคุณเสนอผมต้องสนองแบบนี้คือหมายถึงว่าเฮาเฮ็ดคลิปออกไปเพื่อให้ เอฟ ซี ต้องการให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่แล้วแม่นบ่ครับเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่แล้ว แม่นบ่ ก็ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามามันก็เป็นสิ่งดีสำหรับ สำหรับตัว Winya เองนะครับ ก็คืออยากให้ เอฟ ซี เบิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนำนะครับเนาะ จังมื้อนี้เพิ่นอยากมาเบิ่งการระบายน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่ ระบายบ่ตกลงบ่ได้ระบายนะครับเนาะนี่เบิ่งนี่ ตกลงบ่ได้ระบายนะครับนะพี่น้องเนาะ ตกลงบ่มีแล้วนะครับหยุดแล้วสปินเวย์นี่ปิดแล้ว ยกเว้นแต่ที่หม่องเพิ่นสิอ่า ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับตรงนั้น นะครับมันเป็นเรื่องปกติของเจ้านะครับเนาะ ครับ ยากอะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ นะครับคอยติดตามมี เอฟ ซี หลายๆท่านก็อยากให้ไปหมองหันหมองนี้แต่ว่า Winya ก็ยังบ่บ่ว่างเนาะบางทีเพิ่นก็มองมองที่ Winya จากบ้าน Winya ไปไปที่บองมองเพิ่นบอกให้ไปมันไกลนะครับเนาะอาจจะใช้เวลา เป็นมือจังซี่นะครับ Winya ก็ต้องเสียเวลาไปเป็นมือนะครับค่าใช้จ่ายก็สูงจักนิดนึงนะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายสูงไปก็บางที Winya อาจสิบ่ บ่ไปนะครับเนาะบ่ไปบ่ บ่ได้ไปช่วงนี้เอาช่วงที่ว่างอีหลีนะครับว่าง แล้วจากให้จากสวนแล้วจังเดี๋ยวนี้ Winya ก็ อ่า หว่านปุ๋ยใส่ข้าวแล้วหว่านปุ๋ยแล้วครับเบิดให้แล้วเบิดนะครับ ให้แล้วเบิดแล้วก็เลยได้ออกมา พา เอฟ ซี มานะครับคอมเมนต์ Winya อ่านคู่มือแล้วครับพี่น้องอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้อง ทุกคน ที่ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา Winya อ่านคู่มือนะครับเด้อ อ่าเข้าไปใน อ่า คอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะครับเนาะครับ Winya ก็บ่บ่แม่นว่าบ่คอมเมนต์นะครับพยายามเข้าไปเบิ่ง คอมเมนต์แล้วก็ เบิ่งการดูของ เอฟ ซี Winya นะครับเนาะ ครับกะมื้อนี้ถ้ามีเวลา เพิ่นบอกว่าให้พี่ Winya ไปอำเภอเบิ่งอำเภออำเภอ นาคำจังหวัดขอนแก่นนี่ไหมครับติดอยู่อำเภอภูเวียงไหมครับ อยู่ตูตรงนั้นภูเวียงอยู่ผีเด้ครับพูนพี่น้องอยู่ทางพุ่นอยู่พุ่นเด้ก็ต้องข้ามต้องขี่รถเลาะไปทาง พุ่นล่ะครับ นะ Winya คันมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะคันมีเวลามื้อนี้ Winya สิไปให้อยู่นะครับไปเบิ่งนะครับเนาะ นะครับสิไปให้อยู่นะครับเนาะก็คอยติดตามเป็นกำลังแรงใจ Winya นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ก้าวฮอดบ่ดีก้าวฮอดก็ดีบ่ฮอดก็ดีนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังแรงใจกันต่อไปนะครับเนาะ Winya อาจสิมีโอกาสนะครับเอาเอาโดรนมาบิน บินขึ้นสูงเบิ่งเขื่อนอุบลรัตน์มุมสูงก็ได้เด้ครับเนาะ อนาคตนะครับเนาะก็คอยติดตามกำลังแรงใจ Winya นะครับเนาะ ต่อไป Winya อาจจะมีโดรนบินขึ้นสูงให้เบิ่ง ความสูงกับความอ่าพื้นพื้นดินเฮาปกติแบบนี้ กับขึ้นไปสูงๆความงามมันสิแตกต่างกันจังใดนะครับเนาะ แล้วบัดนี้ Winya เห็นน้ำเนาะพี่น้องเห็นบ่ เห็นกั้นน้ำเห็นบ่ กั้นน้ำตัวนี้บกหลายปานนี้แม่นบ่ แล้วแถวนาเขื่อนแถวพี่น้องเลาะริมเขื่อน แหล่งท่องเที่ยวแถวริมเขื่อน ตรงอุทยานน้ำพองนี่เพิ่นให้กางเต็นท์นอนพักแรมได้ไปเนาะ เอา Winya ก็สิไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ Winya สิไปเบิ่งให้เนาะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตรงนั้นนำนะครับว่าอุทยานน้ำพองนั่น ไม่น้ำลดลงไปแล้วกางเต็นท์ได้บ่กางเต็นท์หยังได้บ่นะครับเนาะ ก็เกิดว่า เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมานะครับเดินทางมาก็สิได้ฮู้นะครับเนาะ สิได้ฮู้รายละเอียดตามคลิป Winya นะครับเนาะ ครับเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่แล่นตรวจสอบอยู่บ่เซาเด้ครับ เห็นแล่นตรวจสอบอยู่บ่เซาเนาะก็แสดงว่าเป็นสิ่งดีอยู่ สำหรับมันมีหยังจังซี่เขาเจ้าก็สิแจ้งกันทราบนะครับเนาะ ครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี บ่มีหยังหลายเอาน้ำบกหลายๆสิ Winya สิพาเลาะเลาะขึ้นไปอุทยานน้ำพองทางอุทยานน้ำพองนะครับ เข้าไปทางตาตลาดอ่า ลงไปนั่นแหละครับทางบางแสนสองนะครับไปเลาะเบิ่งแถวนั้นว่าเป็นจังไดแน่น้ำลดลงปานนี้ร้านอาหารเขาจะเปิดบริการพี่น้องไป เปิดให้พี่น้องเขาไปชมนั่งร้านอาหารกินกาแฟไปนะครับแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นเป็นยังไงแน่นะครับเนาะ Winya ก็สิพาไปเบิ่งเนาะก็คอยติดตามนะครับเด้อ Winya ตอนนี้ปล่อยคลิปอาจสิมือเว้นมือนะครับ เพราะว่า Winya บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปนะครับยากยากน้ำน้ำหน้าอยู่ช่วงว่าหันเนาะครับยากน้ำเห็ดหาเห็ดหน้าอยู่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมีโอกาสก็ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าอะเนาะครับบ่บ่ขึ้นยากนำขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังแรงใจกันต่อไป ถ้ามีคนชมให้กำลังแรงใจ Winya ก็สิเฮ็ดคลิปออกต่อไปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับขอให้ เอฟ ซี คิดฮอด Winya แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเบิ่งคลิปกดไลค์นะครับ กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเตือนคลิปใหม่ๆที่ออกมาเนี่ย เอฟ ซี จะได้ติดตามคนหมู่นะครับนะเอาเบิ่งคลิปต่อไปนะครับเด้อ Winya สิพาเลาะหน้าเขื่อนไปเบิ่งร้านอาหารเนาะเบิ่งร้านอาหารไปยังเทิงพุ่นละเขาจะเปิดให้บริการประชาชนไปนะครับเนาะเอาสั่นละครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ